ปิดท้ายครับพาไปดูไอเดียที่จีนนะฮะเขามีเหมืองร้างอยู่แต่ว่าในชุมชนเนี่ยเขาร่วมใจกันพัฒนาเหมืองร้างนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ CMG รายงานครับว่าทางการอำเภออั้นจีนะครับในมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนพลิกฟื้นเหมืองร้างให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างเช่นร้านกาแฟแห่งหนึ่งเนี่ยตอนนี้กลายเป็นจุดเช็คอินไปแล้วนะครับและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่ต้องไปเยือนเลยเพราะว่ามีจุดถ่ายภาพกว่า 50 จุดรอบๆทะเลสาบรูปหัวใจแห่งนี้ครับข้อมูลบอกด้วยนะครับว่าในช่วงครึ่งปีแรกนั้นมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนไปเช็คอินที่ร้านกาแฟแห่งนี้กว่า 200,000 คนครับโดยในปี 65 นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังไม่อุดมสมบูรณ์แล้วก็พัฒนากลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนทุกวันนี้นะครับเพราะว่า 2 ปีก่อนเนี่ยตรงนี้ยังเป็นเหมืองร้างอยู่เลยนะครับสิ่งแวดล้อมรอบๆพื้นที่ก็เสียหายหนักเพราะว่ามาจากการทำเหมืองเนี่ยแหละครับทั้งการตัดต้นไม้นะครับและเกิดการพังทลายของดินอย่างรุนแรงเพราะว่าไม่มีต้นไม้ครับแต่หลังจากเจ้าหน้าที่และประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยที่เขาอยู่ในนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ไปไหนเนี่ยฮะเขาต้องการรายได้ครับเขาก็เลยช่วยกันพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ดังกล่าวจนกลายเป็นทะเลสาบรูปหัวใจที่น้ำในทะเลสาบนี่เป็นสีเขียวสดใสเลยนะครับพอกระทบกับแสงแดดจ้าแล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้คนในประเทศเนี่ยมาเที่ยวกันนะครับเจ้าหน้าที่ได้ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมสำรวจพื้นที่ในอำเภอแห่งนี้พบว่ามีเหมืองร้างกว่า 80 แห่งซึ่งเจ้าหน้าที่จะใช้โมเดลแบบเดียวกันเนี่ยแหละครับในการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมและปรับเปลี่ยนพื้นที่นะฮะเพื่อสร้างเครือข่ายสถานที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนทั่วพื้นที่ในอำเภอแห่งนี้คือจะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะถ้ามาอำเภอนี้จะได้ไม่มีที่เที่ยวแค่ที่เดียวไง
ค่ะ อืม อืม